ผู้หญิงอยากฟิตบ่ต้องรีแพร อย่าข้าม อย่าข้าม สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ให้เบิ่งบรรยากาศงามๆ จักหน่อยนะพี่น้องนะ <laughs> อยู่อ่างซากนอก <laughs> สมุนไพรที่เป็นความรู้หรือว่าเป็นภูมิปัญญา อีสานบ่เจ้าหามาเพื่อเปิดเผย บ่ปิดบังใดๆ ทั้งสิ้น เพื่อพี่น้องสิได้รู้และเอาไปเฮ็ดตามเพื่อเป็นทางเลือก ผู้หญิง ผู้หญิง <laughs> เอาเรื่องของผู้หญิงนะพี่น้องนะ แต่ว่าผู้ชายก็เบิ่งได้ เอาไปบอกแม่บ้านเจ้าของโลด <laughs> ฟังดีๆ นะครับ ผู้หญิง <laughs> ผู้ใดอยากกล้ามเนื้อเต่งตึงบ่หย่อนบ่ยานง่ายนะพี่น้องนะ กระชับมดลูก ช่องคลอดฟิตๆ นะ รวมถึงคนที่เป็นตกขาว ปวดท้องประจำเดือน หรือว่าฮอร์โมนบ่อยู่กับร่องกับรอย <laughs> ปรับฮอร์โมนนะพี่น้องนะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่กำลังเป็นวัยทอง <laughs> ตกอยู่ในช่วงระยะเป็นวัยทองเนี่ย <laughs> พวกนี้สิอารมณ์ฉุนเฉียวเร็ว <laughs> เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ เจ้ากี้เจ้าการ <laughs> ผัวเจ้าน่ะ <laughs> รู้ดี อยากเบิดปัญหาตามที่ว่ามา เบิ่งเลย สมุนไพรภูมิปัญญาบ้านเฮา ไปหามาเลย ว่านชักมดลูกนะครับ นี่คือลักษณะว่านชักมดลูกนะครับ เอาตัวแม่นะครับ ตัวเมีย <laughs> ตัวเมียนี่เนื้อสิออกสีเหลืองๆ ขาวๆ นะพี่น้อง ถ้าเป็นตัวผู้นี่สีออกเป็นสีม่วงๆ นะครับ การแยกแยะ แล้วกะบักขามเปียกนะครับ นี่คือบักขามเปียก บ่ทันได้เฮ็ดเป็นน้ำนะครับ ความจริงเขาต้องเฮ็ดเป็นน้ำ เฮ็ดเป็นน้ำบักขามเปียกก่อน อันนี้เอามาให้เบิ่งว่าเป็นบักขาม <laughs> บักขาม แล้วกะเกลือหรือว่าเกียบ้านเฮานั่นนะ เกลือธรรมดานี่แหละพี่น้องนะครับ ครบสามอย่างแล้วนะพี่น้อง เกลือ มะขาม ไอ้ว่านชักมดลูกนะครับ สามอย่าง สิบอกวิธีนะพี่น้องนะ ให้พี่น้องเอาอันนี้ไปฝานเปลือกแล้วก็ตำหรือว่าปั่น คั้นเอาแต่น้ำนะพี่น้อง คั้นเอาแต่น้ำของว่านชักมดลูกนะครับ แล้วก็มาบวกกับน้ำมะขามเปียกที่เฮาเฮ็ดเป็นน้ำแล้วนะครับ เอามาบวกกัน ผสมเกลือไปนิดนึง บวกกับเหล้าขาวไปนิดนึงนะพี่น้องนะ สี่อย่าง มื้อนี้ได้สามอย่าง <laughs> คือว่านชักมดลูก น้ำมะขามเปียก เกลือ แล้วก็เหล้าขาวนะครับ กินมื้อละเป๊กก่อนนอนนะพี่น้องนะ ไอ้สูตรนี้สิเฮ็ดให้ผิวเนื้อเฮากระชับแข็งปึ๊กเลยแหละนะครับ รวมถึงพวกกลิ่นโต พวกกลิ่นปากอีหยังนี่หายเกลี้ยงม้อยลอยเลยนะครับ สะอาดอีหลีนะครับ ด้วยสูตรนี้ถ้าเฮ็ดกินนะครับ หรือถ้าผู้ใดบ่มักเหล้ากะบ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ แต่รสมันสิออกเฟื่อนๆ ออกบ่กินบ่ยากนะพี่น้องนะ ออกเฟื่อนนิดๆ เท่านั้นเอง หรือผู้ใดมักวิธีลัดแบบว่าปวดท้องประจำเดือน หรือว่าตกขาวจั่งซั้นพี่น้อง เอาแค่นี้ไปต้มกินซื่อๆ ก็ได้นะ ถ้าแบบเนื้อฟิต เนื้อแข็ง ฟิตเปรี๊ยะๆ นั่นนะ <laughs> ของเจ้า <laughs> อยากให้กระชับ อยากให้แฟนดีใจ อยากเซอร์ไพรส์สามีกะเอาสูตรที่ว่านะพี่น้องนะ น้ำมะขามเปียก อันนี้ปั่นเอาแต่น้ำ คั้นเอาแต่น้ำ แล้วก็บวกเกลือนิดนึง บวกเหล้าขาวนิดนึง เท่านั้นเอง ทุกอย่างฟิตเปรี๊ยะ นี่แหละครับ สูตรภูมิปัญญาบ้านเฮา บ่แม่นว่าเองนะพี่น้องนะ นี่ภูมิปัญญานะครับ แบบมีคนเฮ็ด มีคนทำ มีคนเป็น ได้ผลมาแล้ว เห็นผลมาแล้ว จั่งมาบอก ด้วยตามที่ว่ามานะพี่น้อง บ่ว่าสิตกขาว เฮ็ดให้กระชับมดลูก ช่องคลอดฟิต ไอ้ปากกินมีปาก ไอ้ปากมีกลิ่น <laughs> กินเนื้อกินโตแฮงจังซี้ <laughs> เอาสูตรนี้ไปใช้ อีสานบ่เจ้าบอกได้เลยว่าสุดยอดอีหลี คำว่าภูมิปัญญา คนที่เฮ็ดเท่านั้นที่สิรู้ ถ้าคนบ่เฮ็ดก็สิแล้วแต่ <laughs> ถ้าผู้ชายเบิ่งแล้วก็ไปบอกแม่บ้านเจ้าของ ถ้าผู้หญิงเบิ่งแล้วก็บอกต่อว่าอีสานบ่เจ้าเอาสูตรดีสูตรเด็ดมาบอก สวัสดีครับ